shrek ยักษ์ตัวเขียวอารมณ์ฉุนเฉียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีความใจดีซ่อนอยู่มาก ทุกคนก็คิดว่า shrek เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว รักสันโดษ ไม่มีความสนสี่สนแปดอะไร แต่เรื่องบุคลิกพวกนี้เนี่ยอาจจะมีที่มาจากตอนที่เขายังเด็กๆก็เป็นได้นะ shrek เนี่ยเขาเคยถูกพ่อแม่ไล่ออกจากหนองน้ำอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไปด้วยประเพณีของยักษ์หรือเปล่า จุดที่เศร้ามันก็อยู่ตรงที่ว่า shrek เนี่ยต้องเดินทางออกไปคนเดียว โดยตลอดทั้งทางเนี่ยก็ถูกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยตะโกนแล้วก็ล้อเลียนเขาตลอดอาจจะด้วยเหตุผลพวกนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขามาใช้ชีวิตคนเดียวก็เหมือนไม่มีเพื่อนไม่มีสังคม ไม่สนสี่สนแปดอะไรเลย แล้วก็มีท่าทีที่ต่อต้านสังคมไปอีก อันนี้พูดถึงก่อนที่ shrek จะมาเจอฟิโอนานะ และอีกอย่างหนึ่งคือ shrek ที่ดูว่าตัวใหญ่เนี่ยแต่ในภาค Shrek Forever After ก็เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ย shrek นั้นเนี่ยตัวเล็กกว่ายักษ์ทั่วไปมาก อันนี้ก็อาจจะเป็นปมตอนเด็กของเขาหรือเปล่าที่ทำให้บุคลิกของ shrek เนี่ยมีความ insecure พอสมควรต้องตั้งการ์ดแล้วก็มีความ defensive สูงมาก แต่ไงก็ตามทุกคนก็รู้แล้วว่าข้างในของ shrek เนี่ยก็เหมือนหัวหอมที่มี layer อันนี้ shrek เคยพูดไว้เองนะ ข้างในพี่เขาเนี่ยละมุนอยู่เหมือนกัน ไม่งั้นฟิโอนาก็คงไม่หลงรักเขาขนาดนี้